ตาย
นะครับตอนนี้ก็เราก็จะ
ตาย
สาบปูนแล้วนะครับ ตอนนี้รดน้ำอยู่นะครับเอากลางแดดแล้วครับ ฝนไม่ตกนะครับฝนไม่ตก แล้วก็ผสมปูนอยู่นะครับ เดี๋ยวผสมปูนต่อ เอามาเทซะนี่นี่
โมมีดินทรายเหรอวะ
นะ
อะไร
โมมีอันทรายแยงล้นทรายเหรอวะ เอาปูนนี่เลยบ่เอาเต็มเลยบ่
เขา เขาไม่ได้ขึ้นรถบ่ ซิว
ไม่มีแยงเสียละ
บ่เขาขึ้นอยู่ในมือนั้นนะ บอกแต่หึงเพนวะอยู่ในรถนะถ้ามันมีนะ เฮ้ยมาฮุบเห็นอยู่บ่อยู่รถนะ ฮึอย่างเดียวเพิ่นนี่ก็จักหาแล้วบ่
ว่าคำบ่มีก็สิเอาปูนนี้จนเต็มพู้นแหล้ว ใส่ขลุ่นนี่แล้ว
ดินดินทรายบ่
เออดินทรายร้อนนั่นแหล้วทรายร้อนใส่ปูนตัวนั้นแหละ
อืม เดี๋ยวยังไม่ได้เพื่อร้อน ไปร้อนก็
บ่หลายหรอกว่า
ไปร้อนก็เร็วอยู่
กระบะ
ไม่ได้เอาร้อนบ่
ช่องกระบะช่องกระบะนี่ละ กระบะนึงก็ ประมาณสิบคุ แปดคุก็ได้
ได้ไม่ได้อันร้อนติ ร้อนทรายแห้งเร็วอยู่หรอ
เออโดนใส่รถเก่งเนี่ยเต็มเต็มนี่ก็ได้กระบะนั้นน่ะนี่
อืม โอ้ยดาปูนอันนี้ใช่เนาะ <laughs> ถึงได้
สี่
บ่มีหรือว่า
มีอย่าง
เอา
เพิ่นเลยอันนั้นน่ะ
เอาแนวเสื้อสว่านนะ
ฮะ
ผสมแนวนั้นแหละคือกระเทือนคือผสมคือกระบะใหญ่เฮานั่นเนาะ กระบะอยู่นั่นเนาะ
เข่งไว้ผมเหรอ
ผสมจนกระสอบจนกระสอบเลย มันแข็งเร็วอยู่เลยแข็งเร็วอยู่
โอ้ยบ่เร็วแล้วก็คือพูดเก่าเฮานั่นแล้วพูดพูดเก่าจังก็เฮาติดผ้านะฮะพูด
นี่
ปูนกาวปูกระเบื้องนะคือเดียว
นี่ไปเอากระบะปูนนั่นเลยฮุบมาถือนั่นแล้วนะกระบะอยู่เนาะน่ะ
โยเขาบ่เขาบ่มีทรายก็เอาใส่กระบะขึ้นเต็มเลยนะ
เออ เออ เฮ้ยรอบแรกเฮาอัน
หึ
นั้น ท่าเสร็จก่อนแล้วก็รอบสองเฮายังผสมทรายผสมทรายนั่นเลยจักหน้อยนี่นะ
ห
แต่ขึ้นเลยคำเฮายังสิพูดอยู่ได้บ่ล่ะ
หรือ
เนาะ
บาท
เออเฮาก็ผสมทรายให้มันลื่นได้จักหน้อยนะบ่นั้นก็อย่ามัน ยังสิคูดอยู่ทางหน้าเลยเพราะทางหลังนั่นแหละขึ้นนั่นปูนนั่นนี่น่ะปูนทางหน้า
เอากระมังฮะ นะครับนี่ก็เราก็ขึ้นปูนก่อนนะครับ ขึ้นปูนทำงานแล้วครับ มาทำงานกับลุงวางกันเลย
เออเจอคุณ ลงทุนดีกว่าเถอะ
นะครับมาผสมปูนต่อนะครับ ขึ้นยังอ่า เสร็จแล้วด้านนี้นะครับเหลือด้านหลังนะครับ นะครับ ขึ้นปูนเสร็จแล้วด้านนี้นะครับ ปูนหน้า
เดี๋ยว
นะครับเอามาผสมปูนกับลุงหว่างกันต่อเลยนะครับ
แบบนี้ เหยียบ สอบกันมาเลยคือทางไง คือ คือครบ คือครบเลย
เราเรามาทำบ้าน หลักล้านนะครับหลักล้าน ไปผสมปูนกันเลยครับ
เดี๋ยวนะ ไม่แห้งอะไรอยู่
เดี๋ยวค่อยบอก
รอพร้อมแล้ว จะรอเนี่ย
บ่ผมอยู่
บ่คุยคุย
เดี๋ยวมีอะไรล้นตักเดี๋ยว
เราความอยาก
ดีนะ
จะตายใจแล้วโกเนาะเดี๋ยวเวทชุดมันละ เป็นทหารนี่น้อยนะ
เออ ผมเป็น
โอ้ยแต่มันกินกรรม
คือให้กูนี่
ยันอยู่สิ
ถ้าคนเรา
อยู่ น้อยแต่เป็นทหารบ้าน
อยากเขาคงมาแล้ว
วันนี้แหละเขาปล่อยไปก่อนเขาตุ๊ด
เออ กินเป็นเวลานอนเป็นเวลา ก็สวนขึ้นอยู่แล้วโอ้โห คือยาเลยเนาะ
โอ้ยมันง่ายขนาดบัดนี้
เลยตัดแต่กระบะอะไร
เมื่อกี้จับ จับถุง
ส่วนนึง เราว่าอยู่
จะทำอาหารกัน
ง่ายก่อน
เปิดเพลงนี้โอ้ไทยผมบอก
มันน่าจะไปแล้วครึ่งนึง
นี่ไง
นาทีละสองเนาะบัดนี้ นะครับเราก็เป็นไฟผสมปูน นะครับให้เขาขึ้น นะครับฝ่ายส่งนะครับอันนี้ ลุงหว่างเป็นฝ่ายผสมปูนนะครับแล้วก็ เป็นฝ่ายตักรับส่งนะครับ คนขึ้นก็ขึ้นอย่างเดียวนะครับ คนผสมปูนก็ผสมปูนแล้วก็ตักปูนขนทราย นะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นรอบสองนะครับ ขึ้นรอบสองนะ นะครับ พรุ่งนี้รอดู ติดกระเบื้องนะครับ พรุ่งนี้รอดูติดกระเบื้องกัน นะครับรอดูลายกระเบื้อง สวยๆนะครับ โอ้ยลืมถ่าย
ว่าอันนี้ ก็คือใจหาย
นี่ก็เว้าอยู่ ลืมกดเลย
มันนะ หาไปเลย เสร็จแล้ว นี่เลย
เฮ้ยตั้งไว้ตั้งนานครับสี่
ยากยากนะ
ลืมกด
มันเล็กเลย
ครับลืมกดเลยตั้งไว้ตั้งนาน ครับนี่ก็ บรรยากาศก็ดีๆนะครับก้อนเมฆเยอะแยะเลย มีแดดมี ร่มด้วย นะครับก็ ชมกัน
ดูดเร็วเลย ปูนเท่านั้นมันแห้งเร็ว ชั่วโมงมันแห้ง เดียว เราดูมันแห้งเนาะ
บอกเลย
แบบ มีเด็กให้เป็น น้ำหนัก
มือนึงบ่ได้ไปหน่อย